ฆ่ามึง
ทำไมถึงพูดแบบนี้
ออกไปเลย ออกเร็ว กูจะฆ่ามึง ฆ่ามึง
ก็ต้องขอทักทายทุกๆคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยลุงเนี่ย จะพาไปดู หรือว่ากลับไปไขปริศนา เรื่องที่เจอนะครับ ที่ได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ แต่ว่าไม่เห็นตัวเลยนะครับ แต่ส่วนผู้ชายเนี่ยที่เป็นเด็กเนี่ยทุกคน เราเนี่ยเห็นเขาเนี่ย อยู่ตรงต้นไทรนะ แต่ส่วนผู้หญิงเนี่ย เราไม่เห็นเลยครับ ไม่รู้ว่าพวกเขาเนี่ย คือใครกันแน่ เพราะตั้งแต่ลุงอยู่ในป่า ลุงไม่เคยเห็นผู้หญิงเด็กหรือว่า มีอะไรออกมาให้ได้ยินหรือว่าได้เห็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ลุงจะรีบไปก่อนดีกว่าทุกคน เพราะว่าตอนเนี้ยพระอาทิตย์เนี่ยก็จะตกดินแล้วนะ ซึ่งลุงเนี่ยต้องทำเวลาทุกคน เผลออยู่นานเนี่ย อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ลุงกันด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย ออกเดินทางกันดีกว่าทุกคน ไปก่อนนะครับ ทางเนี่ย วันนี้ลุงเนี่ยอาจจะเดินแป๊บเดียวก็ถึงนะ เพราะว่าลุงเนี่ย รีบเดินก่อนที่จะมาเปิดคลิปก่อนนะ เพราะถ้าหากเราเปิดคลิปแล้วก็เดินเนี่ย มันทำให้มันช้า แล้วก็ไม่ทันนะครับ ลุงเลยต้องเดินก่อน พอเวลามาใกล้จะถึง ก็จะต้องเตรียมตัวไว้แบบนี้แหละทุกคน แต่ไม่รู้ว่าวันนี้จะเห็นไหม <coughs> เราเนี่ยกำลังจะมาถึงต้นไทรด้านหน้านั่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยกำลังเข้าไปถึงแล้วนะครับ ซึ่งมันอยู่ข้างหน้าโน่นเองทุกคน
ไปไหน เป็นพี่น้องกัน
เอ้ย
ไปไหนล่ะ
เหมือนจะเป็นสองคนนี้เลยทุกคน ใช่คนนั้นไหม ที่วันนั้น หัวเราะใส่ลุงอะ ฮะ
ใช่
แล้วทำไมขึ้นมาอยู่ที่นี่ล่ะ
ร้อนหอน ลงหอน
ล่องหนอย่างนั้นหรือ แล้วพ่อแม่พวกเองล่ะ
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
ใช่
เราจะไม่เข้าใกล้เขานะทุกคนนะ เพื่อจะเกิดอันตรายเนี่ย เราก็ไม่รู้นะทุกคนนะ แล้วขึ้นมาอยู่ตรงนี้ยังได้ยังไง
ลงหนมา
นี่มันที่ของ ท่านฤาษีนี่
ลูซี่ให้อยู่ทำไม
ท่านฤาษีไม่เคยบอกมาก่อนนะ ว่ามีเด็กสองคนอยู่ตรง ข้างหน้านี้
มีข้อลูซี่มาแล้วลูซี่อยู่
ใช่เหรอ
ใช่
อย่าโกหกล่ะ
ไม่ได้โกหกหรอก
เดี๋ยวข้าขอนั่งดู อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
โอเค
ไอ้ ที่ห่ม สีเขียวๆนี่มัน เองบอกว่าคือน้องสาวเองใช่ไหม
ใช่มันคือพี่น้อง คือพี่น้องกัน อันนี้คือน้องสาว นี่คือพี่ชาย น้องสาวกับพี่ชาย
เราจะไม่เข้าใกล้นะครับ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเขามาก่อน ท่านฤาษีก็ไม่เคยเล่ามาให้ผมด้วยทุกคน ถ้าเกิดเข้าไปใกล้ๆเนี่ย เขานี่อาจจะทำ อันตรายกับผมได้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่งดูอยู่ไกลๆนะครับ เราไม่เข้าใกล้พวกเขา
ไอ้ผูกคอตายเปล่า
พูดอะไรนะ
เคยผูกคอตายเปล่า
หมายความว่ายังไง
เคยผูกคอตายเปล่า
ไม่เคย
อยากตายเปล่า
ทำไมถึงพูดแบบนั้น
ไม่อยากตายเปล่า
ทำไมเขาพูดแบบนี้ทุกคน
อยากตายเปล่า
เองนี่มันตัวอันตรายแน่ๆเลย
คุณนาอยากตายเปล่า
ไม่ยาก ถ้าพูดว่าไม่ยากแล้วจะทำอะไร
ออกไป
ฮะ
ออกไป
ออกไปทำไม
อย่ามารบกวน ออกไป จะไม่อยากตายอ่ะ ก็ออกไป
ทำไมถึงพูดแบบนี้ไอ้หนู เองยังเป็นเด็กอยู่
ออกไปแล้ว อยากตายเปล่าล่ะ
ไม่อยาก แต่จะยังไม่ไป
งั้นลงไปแล้ว
อะไรของเอง
ถ้าไม่ไปจะลงไปแล้วนะ
ลงมาทำอะไร ฮะ
ถ้าไม่ไป จะลงไปจะกันแล้ววะ
เองกล้าอย่างนั้นหรือ
กันทำไม
อยู่เฉยๆดีกว่าไอ้หนู ลุงไม่ได้ก่อกะ ไม่เคยทำร้ายพวกเอ็ง ทำไมถึงคิดแบบนี้
ก็อย่ามารบกวน
ไม่ได้มารบกวน แค่อยากมาเห็นอีกรอบ ไม่ได้หรือไง
ไม่ได้
ทำไม
ผมไม่อยากให้รบกวน จะอยู่แค่สองคนก็พอ
ทำไมน้องของเอ็งถึงไม่พูดแบบเอ็งล่ะ เอ็งพูดอยู่คนเดียวเลย เอ็งนี่มันช่าง
มึงขี้เกียจ
ไร้มารยาทจริงๆเลยนะ
เฮ้ย ออกไปแล้ว
ลุงไม่เคยคิดอย่างนี้กับพวกเอ็ง นี่ก็เพิ่งเจอกันเอง
ออกไปแล้ว บอกให้ออกไปไง
ไม่มีทางไปง่ายๆหรอก
ไม่อยากให้ออก ให้ลงไปจัดการ ออกไปแล้ว จะฆ่ามึง
อะไร
จะฆ่ามึง
ทำไมถึงพูดแบบนี้
ออกไปเลย ออกเร็ว จะฆ่ามึง จะฆ่ามึง
มันช่างโหดร้ายเกินแล้วนะ
เนี่ย กูลงไปอะ
อะไรของพวกเอ็ง
ไม่อยากลงไปนะ จะฆ่ามึง
เฮ้ย มันจะลงมาแล้วทุกคน เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า พวกเขาสองคนเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะ
ไปแล้ว
มันหายตัวได้ด้วยทุกคน
ไปออกไปเร็วนะ
ตอนนี้ว่าเหมือนกับว่ามันจะตามมาแล้วนะ เดี๋ยวลุงขอกลับบ้านแล้ว ไอ้พวกนี้มันยุ่งด้วยไม่ได้เลยนะครับ เหมือนกับมันจะเอาชีวิตตลอด ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ที่มาได้เพียงแค่นี้ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยโหดเกินแล้ว เดี๋ยวลุงก็ต้องกลับบ้าน หลังจากเนี้ยทุกคน